คือจะเห็นได้ว่าพวกที่
ของอร่อยของเรานะคะ
นะ
สวยมากของสปอนเซอร์ค่ะ
เป็นของส่วนไหนดีครับส่วนไหนดี เราก็รู้จักลายส่วนแต่ว่าเราก็ไม่กล้าบอกเนาะ
ค่ะ
ยังมีที่มีลานนี่นะครับวันนี้มีลาน ดอกไม้ไฟนะครับไม้ไฟ
คืนจะสวยกว่านี้
ไม่ใช่พลุนะครับเป็นดอกไม้ที่มีไฟนะครับ
เป็น ดอกไม้ตกแต่ง
เป็นแบบไหนเดี๋ยวรอค่ำคืนนะช่วงค่ำคืนก็จะมีสีสันนะครับที่ถ่ายรูปครับสวยงาม
สวยงามเดี๋ยวเราดูตอนกลางคืนนะ
นะครับ และยังมีในโซนของพัฒนาที่ดินนะครับก็เป็นบ้านนะครับจำลองออกมานะครับนี่เป็นบ้านที่ทำการเกษตรครับก็จะมีการปลูกผักนะไว้กินเองครับผักริมรั้วนะไว้กินเองแล้วก็ยังมีการปลูกทุเรียน
ค่ะ ทุเรียนพอร์ตนะ
ทุเรียนพอร์ตทุเรียนพอร์ตบางท่านบอกว่า
ทุเรียนพอร์ต
ฉันอยู่บ้านจัดสรรนะฉันจะปลูกทุเรียนไว้กิน่เองบ้านฉันอยู่นนท์ฉันอยากได้ทุเรียนนนท์เหมือนกัน
ใช ใช่แล้ว
อันนี้มีทุเรียนพอร์ตทุเรียนพอร์ต
ทุเรียนพอร์ตใครอยากเห็นว่าทุเรียนพอร์ตทุเรียนเหมือนทุเรียนขุดล้อมอ่ะ ปลูกไม่ลงดินเขาปลูกกันยังไง
ใช่แล้วนะครับ
มาดูได้ที่สถานีเกษตรแฟร์ตรงบูธของ
บูธของพัฒนาที่ดิน
พัฒนาที่ดินเมืองนนท์นะคะก็จะมีต้นทุเรียนที่เป็นเรียกว่าทุเรียนพอร์ต ปลูกยังไงทุเรียนไม่ต้องลงดินก็อยู่ได้
เผื่อบางท่านนั้นอยู่บ้านจัดสรร
ใช่แล้วค่ะ
พื้นที่มีสวนอยู่นิดหน่อยนะครับก็อยากจะปลูกทุเรียนแต่ถ้าเกิดว่าเราปลูกในสวนของเรานี่มันก็จะกินพื้นที่ไปเยอะเราก็ปลูกในพอร์ตนะครับ
ค่ะ ค่ะ อุ๊ยชื่อเต็มขออนุญาตจดมาให้พี่นิดนึง
อ๋อ ขออภัย เราเรียกว่า air pruning pot นะครับ air pruning pot
โอเคค่ะคุณพี่
นะครับ
ขอบคุณนะคะ
อันนี้เป็นแนวคิดของเกษตรกรของเมืองนนท์นะครับเป็นเกษตรกรต้นแบบ ประธานสปกนะครับของอำเภอบางกรวยนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
แนวคิดนี้ก็สามารถไปดูได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าสนใจที่จะ อยากได้แนวคิดนี้ไปทำนะครับ
แนวคิด
ก็ เรียกเจ้าหน้าที่ของเราได้นะครับทางสำนักงานนะครับ
ที่แนวคิดนี้ค่ะเป็นของ
เป็นร้านน้ำพริกกากหมูของอำเภอปากเกร็ดค่ะ ขนมจีนที่นี่อร่อยอร่อยค่ะยำขนมจีนแซ่บมากอยากทานแบบจัดจ้านขอให้บอก หรืออยากจะบอกว่าขอเบาพริกนิดนึงก็ทานได้ค่ะโอ้นี่มีเมี่ยงด้วยนี่โอ้โห มีแต่ของอร่อยนะคะ ของอำเภอปากเกร็ดค่ะ มีลูกชิ้นปลาด้วย ถัดมาอีกร้านหนึ่งค่ะบาร์บีคิวบาร์บีคิวหมูไก่เนื้อ ถ้าเป็นเนื้อไม้ละ 20 ถ้าเป็นไก่เป็นหมูไม้ละ 10 บาทนะคะ เชิญนะคะ เชิญมาเที่ยวกิจกรรมงานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยามหาเจษฎาบดินทร์นะคะ โอ้โห ดูบาร์บีคิวสิคะ โอ้โห บาร์บีคิวน่ากินมากเลยค่ะเห็นแล้วน้ำลายไหลตกพื้นไปแล้ว มาอีกร้านหนึ่งหมูย่างหมูทอดของ หมูย่างนะคะของอำเภอบางบัวทองค่ะ